ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ อี พี นี้กลับมาพบกับมิ้นจังนะคะ ใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ แล้วนั่นเอง ก็เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะคะ กับตอนที่ชื่อว่าหลันเสี่ยวหยวนนั่นเองนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเจ้าเฟิงมาเจอใคร มิ้นก็จำไม่ได้เพราะว่ามันเจอผู้หญิงเยอะมากในเรื่องนี้นะคะ ยังไงก็เดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ เป็นเจ้า เจ้าเฟิงอุทานออกมาในขณะที่เขาจ้องไปยังหญิงสาวเบื้องหลังศิษย์พี่หยวนด้วยความตื่นเต้น เขานิ่งอึ้งไปเพราะว่ามันราวกับคู่หูในฝันของเขาได้ปรากฏตัวขึ้นในที่สุด สีหน้าของเด็กหนุ่มในสายตาของศิษย์พี่หยวนนั้นก็คือความต้องการและกระทั่งโกรธเกรี้ยวยิ่งขึ้น ไอเด็กเวรนี่ไม่ได้มองมาที่ข้าแต่เป็นคนเบื้องหลังข้า ในตอนนี้ก็ได้ปรากฏและลอกขึ้นในหัวใจของเจ้าเฟิงขึ้น หญิงสาวเบื้องหลังศิษย์พี่หยวนนั้นดูคุ้นเคยนัก นางได้ปรากฏตัวขึ้นในสมองเขานับร้อยนับพันครั้ง เพราะเขาต้องการที่จะทำความเข้าใจฝ่ามือลมลี้ลับ นางเป็นสตรีขี้อาย ในหุบเขาวันนั้น ความยินดีที่ไม่อาจอธิบายได้ได้เกิดขึ้น หลังจากที่ได้พบคนที่ปรากฏในสมองของเขานับพันครั้งในความเป็นจริง กระทั่งเจ้าเฟิงยังสูญเสียความเยือกเย็นไป ศิษย์น้องหลัน เจ้ารู้จักเขาอย่างนั้นเหรอ ศิษย์พี่หยวนมองไปยังหญิงสาวเบื้องหลังนาง ด้วยความเคลือบแคลงและตื่นเต้น หรือศิษย์น้องหลันจะมีความสัมพันธ์บางอย่างกับเด็กหนุ่มผู้นั้น ในฐานะของสหายที่ดีที่สุดของนาง ในที่สุดนางก็ขายออกแล้วอย่างนั้นเหรอ ข้า ข้าไม่รู้จักเขา ใบหน้าของศิษย์น้องหลันแดงก่ำในขณะที่นางสำรวจเจ้าเฟิง แต่ทว่านางก็ได้ส่ายศีรษะ เมื่อเห็นสีหน้าใสซื่อนั้น ศิษย์พี่หยวนได้มั่นใจว่าอีกฝ่ายนั้นไม่รู้จักเด็กหนุ่มจริงๆ เพราะนางรู้ว่าศิษย์น้องหลันนั้นจะไม่โกหกนาง นอกจากนั้นด้วยพลังฝึกตนของเจ้าเฟิง เขาควรจะเป็นเพียงศิษย์สายนอก และเขาย่อมไม่มีความเกี่ยวข้องกับศิษย์สายใน ไอเด็กเหลือขอ อย่าได้คิดวุ่นวาย เจ้าคงเป็นหนึ่งในผู้ที่ชื่นชอบนาง แต่เจ้าก็ยังต้องถูกลงโทษในการกระทำที่ไร้ยางอายเช่นนี้ ศิษย์พี่หยวนเอ่ยอย่างเที่ยงตรง แต่เมื่อเห็นดวงตาของเจ้าเฟิงหม่นลงนางก็เริ่มรู้สึกเสียใจที่โกรธมากเกินไป ศิษย์พี่หยวนนั้นคิดว่าอีกฝ่ายเป็นเด็กหนุ่มขี้เล่นเพราะเขานั้นเด็กเกินไป หากเป็นผู้อื่นพวกเขาย่อมตายไปแล้ว เจ้าเฟิงกลับมาเยือกเย็นอีกครั้ง เขารู้ว่าทั้งสองนั้นไม่ได้รู้จักเขา แต่เขาก็ยังไม่อาจจะกักเก็บความตื่นเต้นในหัวใจของเขาได้ ก่อนหน้านั้น คนสามคนได้สร้างความตื่นตะลึงให้กับเขา และเขาก็ได้พบหญิงสาวผู้นั้นอีกครั้ง ข้าขอเอ่ยถามนามของท่านได้หรือไม่ เจ้าเฟิงยังอยากรู้จักชื่อของอีกฝ่ายอย่างช่วยไม่ได้ ความโกรธของศิษย์พี่หยวนมากขึ้นอีก นางพลันตระหนักได้ว่าเด็กหนุ่มเบื้องหน้านางได้กลับมาเยือกเย็นราวกับอายุของเขานั้นได้เพิ่มขึ้นกระทันหัน เพราะความเยือกเย็นระดับนี้นั้นไม่ใช่สิ่งที่คนช่วงวัยของเขาควรจะมี ใบหน้าของศิษย์น้องหลันกลับกลายเป็นเอ่ยแดงก่ำแดงก่ำก่อนที่กำลังจะตอบ แต่กลับถูกหยุดโดยศิษย์พี่หยวน ศิษย์น้องหลัน ไอ้เด็กนี่ไม่มีสิ่งใดดีในสมองแม้แต่น้อย ดูจากการกระทำไร้ยางอายก่อนหน้าสิ ศิษย์พี่หยวนดึงศิษย์น้องหลันไปข้างๆ ก่อนจะเผชิญหน้ากับจ้าวเฟิงอย่างเย็นชา เพราะว่าจ้าวเฟิงได้เมินนาง นางจึงตัดสินใจที่จะลงโทษเขา แต่ก่อนที่นางจะได้เอ่ยสิ่งใดจ้าวเฟิงก็เอ่ยอย่างเย็นชา ศิษย์พี่ ข้าเชื่อว่าบ่อพันบุปผาไม่ได้เปิดในวันนี้ ดังนั้นแล้วท่านเข้ามาได้ยังไง หากท่านไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจน ข้าจะไปรายงานยังสำนัก เมื่อได้ยินเช่นนั้น สีหน้าของหญิงสาวทั้งสองก็แปรเปลี่ยนไป โดยเฉพาะศิษย์น้องหลันที่กลายเป็นลนลานในทันที บ่อพันบุปผานั้นเป็นพื้นที่ต้องห้ามของสำนัก และหากไร้ซึ่งภารกิจอนุญาต กระทั่งศิษย์สายในก็ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามา แล้วเจ้าล่ะเข้ามาได้ยังไง ท่าทีของศิษย์พี่หยวนยังคงแข็งกร้าว จ้าวเฟิงหยิบตาออกมาก่อนจะมองไปยังอีกฝ่ายด้วยสายตาเฉียบแหลม ตาภารกิจสำนัก ศิษย์พี่หยวนพลันลนลานภายใต้สายตาของเด็กหนุ่ม นางตระหนักได้ว่าเด็กหนุ่มเบื้องหน้านางนั้นมีสถานะพิเศษ หรือมิเช่นนั้นเขาย่อมมีตราภารกิจสำนักที่จะเข้ามายังบ่อพันบุปผา ข้ามาภายใต้คำสั่งของรองหัวหน้าตำหนักจาง เพื่อสำรวจจุดอ่อนและช่องว่างของค่ายกล แต่ว่ากลับมีคนสองคนแอบเข้ามา ท่านรับรู้ถึงความผิดของท่านหรือไม่ ตั้งแต่ต้นจนจบ จ้าวเฟิงเอ่ยด้วยเสียงตวาด ดวงตาซ้ายของเขาทำงานและกลายเป็นคมกริบ มันราวกับว่าเขาสามารถมองเห็นความลับของอีกฝ่ายได้ หญิงสาวทั้งสองมองหน้ากันอย่างรู้สึกผิด จ้าวเฟิงมีเหตุผลที่จะเข้ามายังบ่อพันบุปผา และพวกนางได้เข้ามาในบ่อทางทองทางช่องว่าง ในเสี้ยวพริบตา เด็กหนุ่มได้กลายเป็นผู้ถามจากผู้ถูกถาม สิ่งที่เขาต้องทำมีเพียงกระตุ้นค่ายกลแล้วสมาชิกตำหนักภารกิจสำนักจะมา แล้วการที่เจ้าแอบมองพวกเราล่ะ ศิษย์พี่หยวนจะยอมรับความพ่ายแพ้ได้ยังไง เมื่อคิดถึงชื่อเสียงของนางในฐานะศิษย์สายใน นางย่อมไม่อาจจะแพ้ให้กับศิษย์สายนอกผู้นี้ได้ แอบดู ผู้ใดมาก่อนล่ะ จ้าวเฟิงหัวเราะ ในตอนนี้เขาไม่ได้ดูบริสุทธิ์ใสซื่ออีกต่อไป นี่เจ้า ศิษย์พี่หยวนกลายเป็นไร้คำพูดไปในที่สุด จ้าวเฟิงนั้นได้มาถึงก่อนพวกนางและพวกนางได้แอบเข้ามาจริงๆ เออ ศิษย์น้องเจ้า มันเป็นความผิดของพวกเรา โปรดอย่า ดวงตาของศิษย์น้องหลันแดงก่ำขณะที่นางขอร้อง เมื่อเห็นสีหน้าใสซื่อและเศร้าสร้อยของนาง จ้าวเฟิงย่อมไม่ทำลายพวกนาง ในตอนนี้ศิษย์พี่หยวนได้เงียบลงเช่นกัน ราวกับว่านางรู้ว่าอีกฝ่ายนั้นมีความสามารถที่จะคุกคามนางได้ เอาเถอะ ข้าจะไม่ทำไปมากกว่านี้เพราะศิษย์พี่หลัน จ้าวเฟิงเก็บตาของเขา สีหน้าเช่นที่ข้าคิดปรากฏบนสีหน้าของศิษย์พี่หยวน ไอ้หนู ศิษย์สายนอกเช่นเจ้าไม่มีทางที่จะจับศิษย์น้องหลันได้ ใบหน้าของหญิงสาวสกุลหลันแดงก่ำราวกับโลหิตขณะที่นางก้มศีรษะต่ำและลอบมองไปยังจ้าวเฟิงด้วยหางตา แต่ทว่ากลับไม่ได้เอ่ยสิ่งใด พวกท่านควรไป หากพวกท่านถูกพบโดยผู้คุมกฎหรือสมาชิกตำหนักภารกิจสำนักผู้อื่น ข้าไม่ย่อมอาจไม่ช่วยได้ จ้าวเฟิงเอ่ยด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ ในขณะที่ร่างของเขากลับลงไปยังบ่อพันบุปผา เมื่อเห็นการโต้ตอบของเด็กหนุ่ม หญิงสาวสกุลหยวนก็รู้สึกผิดหวังเล็กๆ แต่เมื่อคิดแล้วนางก็รู้สึกสงสารจ้าวเฟิงอย่างช่วยไม่ได้ เขาเป็นเพียงศิษย์สายนอกต่ำต้อยผู้หนึ่ง และไม่อาจเป็นศิษย์สายในได้ตลอดชั่วชีวิตของเขา เป็นเพราะศิษย์น้องหลันนั้นไม่เคยเห็นอีกฝ่ายมาก่อน ดังนั้นมันย่อมเป็นรักข้างเดียวอย่างแน่นอน ศิษย์พี่หยวนถอนหายใจและดึงแขนสหายก่อนจะเดินออกจากค่ายกลไป จ้าวเฟิงส่งทั้งสองจากไปด้วยสายตา และพ่นลมหายใจยาวเหยียดพร้อมปาดเหงื่อเย็นเยียบ ด้วยความแข็งแกร่งของศิษย์พี่หยวนนั้น นางสามารถสั่งสอนเขาได้อย่างง่ายดาย กระทั่งเจ้าเมืองกวานจินก็ไม่อาจรับมือนางได้ แม้แต่หนึ่งกระบวนท่า ทั้งสองออกไปจากค่ายกล น้ำเสียงแผ่วเบาเขินอายอย่างเกิดขึ้น นามของข้าคือหลันเซียวหยวน ขอบคุณ จ้าวเฟิงชะงักและเห็นใบหน้าเขินอายที่แย้มยิ้มที่ไม่อาจหลบไปจากสายตาของเขาได้ หลันเซียวหยวน อืม เป็นชื่อที่ดี แต่จ้าวเฟิงกลับพึมพำ เป็นข้าที่ควรขอบคุณท่าน ฝ่ามือลมลี้ลับได้ช่วยเหลือในการฝึกตนของเขานัก เขาจดจำได้อย่างดีว่าหญิงสาวผู้นั้นหน้าตาเป็นเช่นไร เขานั้นต้องการที่จะพบนางและเอ่ยขอบคุณหลายๆครั้ง บัดนี้เขาได้พบหลันเซียวหยวน จ้าวเฟิงรู้สึกว่าเขานั้นได้ติดหนี้น้ำใจนาง หลังจากที่ทั้งสองจากไป จ้าวเฟิงก็จมร่างลงในบ่อพันบุปผาอีกครั้ง และเริ่มโคจรวิชากำแพงเงินพร้อมดูดซึมพลังลึกลับของสายน้ำเอาไว้ กระทั่งดึกดื่นจ้าวเฟิงก็จึงกลับไปยังตำหนักภารกิจสำนัก และยื่นรายงานของเขาเกี่ยวกับส่วนของค่ายกลที่พลังงานถดถอยลง เด็กหนุ่มกลับไปยังสวนของเขา และเริ่มฝึกฝนอีกครั้ง เช้าวันที่สอง จ้าวเฟิงพบว่าวิชากำแพงเงินของเขานั้นห่างจากระดับสิบเพียงก้าวเดียว ร่างกายของเขานั้นอยู่ในระดับครึ่งขั้นของขอบเขตก่อกำเนิดปราณ ด้วยเพียงกล้ามเนื้ออย่างเดียว เขาก็สามารถเอาชนะผู้ฝึกตนในขั้นครึ่งก้าวของขอบเขตก่อกำเนิดปราณได้ ข้าควรที่จะสามารถท้าทายผู้ฝึกตนในนภาที่หนึ่งของขอบเขตก่อกำเนิดปราณได้แล้ว จ้าวเฟิงฉีกยิ้ม แต่กระนั้นสิบนั้นแม้ว่าจะห่างเพียงครึ่งก้าว มันก็ยังคงยากที่จะไปถึง แต่ทว่าเด็กหนุ่มนั้นไม่ได้เร่งรีบ จากความคิดของเขา เขาสามารถกลายเป็นศิษย์สายในได้ในครึ่งเดือนหากเขาต้องการ แต่เขาต้องการที่จะรวบรวมความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อย หากข้ากลายเป็นศิษย์สายใน ความแค้นระหว่างข้ากับกวานเฉินย่อมระเบิดออก และข้าเองก็จะเข้าไปในสายตาของไห่หยุน จ้าวเฟิงคิด ดังนั้นแล้วเขาควรรวบรวมพลังมากกว่านี้ ด้วยข้อได้เปรียบที่เขามีในตอนนี้ เด็กหนุ่มคำนวณเวลา จ้าวเฟิงตระหนักว่าสิบวันที่เขาควรจะอยู่ที่ตำหนักภารกิจสำนักได้หมดลงแล้ว เป็นเพราะว่าการทะเลาะกันระหว่างผู้เฒ่าจางและผู้เฒ่ากวน จ้าวเฟิงจึงได้อยู่ที่ตำหนักหญ้าไพรและตำหนักภารกิจสำนักที่ละสิบวัน เด็กหนุ่มทำสำเร็จแล้ว แต่ทว่าทั้งผู้เฒ่าจางและผู้เฒ่ากวนกลับไม่ได้มาหาเขาในไม่กี่วันต่อมา จ้าวเฟิงเริ่มฝึกฝนวิชากำแพงเงินและฝ่ามือวายุอัสนี ทั้งยังได้แอบลอบเข้าไปในบ่อพันบุปผายามที่เขามีเวลาว่าง แต่เพียงเวลาผ่านไปไม่นาน จ้าวเฟิงก็ได้รับคำท้าประลองจากเสี่ยวซุนและเจียงอีเยี่ยน คนผู้หนึ่งมีโอกาสในการท้าประลองว่าที่ศิษย์สายในทุกๆหกเดือน แต่สำหรับศิษย์ที่เขาเข้าสู่ที่ยี่สิบอันดับแรกแล้ว มันไม่ได้มีขีดจำกัด ทุกคนล้วนรู้ว่าศิษย์สายนอกอันดับหนึ่งนั้นมีประโยชน์อย่างมาก และเสี่ยวซุนก็คาดหวังในการเข้าไปยังตำหนักลวงก่อนที่เขาจะกลายเป็นศิษย์สายในยิ่งนัก ความจริงนั้น ด้วยกายจิตวิญญาณระดับสูงและความสัมพันธ์ระหว่างตระกูลเซี่ยวกับสำนัก ชายหนุ่มย่อมสามารถเป็นเป็นเช่นเล่วหลิวเย่เอ๋อและซุนหยวนเฮาและเข้าไปเป็นศิษย์สายในได้ในทันที เหตุผลที่เขายังไม่เป็นนั้นเพราะว่าสิ่งหนึ่ง การเป็นศิษย์สายนอกอันดับหนึ่งและบัดนี้พลังฝึกตนของเสี่ยวซุนก็ได้เข้าสู่ขั้นสุดยอดของขั้นครึ่งก้าวของขอบเขตก่อกำเนิดปราณแล้ว เพียงความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆก็อาจจะทำให้เขาทะลวงเข้าสู่ขอบเขตก่อกำเนิดปราณได้ สามวันต่อมาเจ้าเฟิงประลองกับเสี่ยวซุนและเจียงอีเยี่ยน เสี่ยวซุนในตอนนี้ได้ครองอันดับที่สี่และคู่มือเพลิงอัสดงของเขาได้พัฒนาขึ้นอย่างมาก เขานั้นคาดหวังในการต่อสู้กับเจ้าเฟิงเอาไว้อย่างมาก แต่ทว่าผลลัพธ์ก็ยังคงเหมือนเดิม เจ้าเฟิงนั้นไม่แม้แต่จะใช้ฝ่ามือวายุอัสนี ด้วยเพียงวิชากำแพงเงิน ดัชนีดาราและกระบวนท่าวายุทั้งสี่ เสี่ยวซุนก็ได้พ่ายแพ้อย่างง่ายดายแล้ว เจียงอีเยี่ยนเองก็ไม่ได้ดีไปกว่ากัน นางสามารถต่อกรกับเด็กหนุ่มได้สิบกว่ากระบวนท่าก่อนที่จะพ่ายแพ้ไป พลังของเขาในบัดนี้ไม่อาจนับได้ว่าด้อยไปกว่าหลินฟ่านในยามที่เขาเป็นศิษย์สายนอกอันดับหนึ่ง เจียงอีเอี้ยนยอมแพ้ ตำแหน่งศิษย์สายนอกอันดับหนึ่งของเจ้าเฟิงนั้นไม่อาจที่จะสั่นคลอนได้ จบไปแล้วนะคะกับ อี พี นี้นะคะทุกคนก็ยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันต่อกับ อี พี ถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ